อะไรครับที่ทำให้คุณเศรษฐาที่ประสบความสำเร็จในแวดวงธุรกิจมาตลอดชีวิตเนี่ย พลิกผันตัดสินใจว่าถึงเวลาแล้วที่ต้องมาลงการเมือง
สองคำถามนะคำถามแรกคืออะไรที่ทำให้ผมประสบความสำเร็จ จริงๆแล้วมันไม่มี อะไรที่เป็นความลับคุณต้องทำงานหนัก คุณต้องมีวินัยในทุกๆเรื่องที่คุณทำ วินัยในด้านการเงินการคลังอันนี้สำคัญนะครับเราเจอวิกฤตต้มยำกุ้งเราเจอวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์เราเจอวิกฤตโควิด สิบเก้า มา บริษัทที่อยู่ในเครือผมบริษัทผมเราก็ฝ่าฟันวิกฤตมาได้อีกเรื่องหนึ่งก็คือการตัดสินใจที่รวดเร็วฉับพลัน ไม่มีอะไรหรอกครับที่ที่ตัดสินใจแล้วมันจะถูกหมดทุกอย่าง แต่ว่าหลักการตัดสินใจเนี่ยถ้าเกิดคุณตัดสินใจต้องเดินไปข้างหน้าแล้วเราต้องถามตัวเองว่าถ้าเกิดมันมีการผิดพลาดความเสียหายมันมากขนาดไหน ถ้าความเสียหายมันเหมือนกับเดินไปแล้วก็ถลอกนิดหน่อยไม่ใช่แขนขาขาด เราอาจจะต้องเสี่ยงเดินไปเพราะอย่างมากก็ถลอกเย็บแผลสักหน่อยปิดพลาสเตอร์สักหน่อยเดินต่อ ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยเพราะฉะนั้นการตัดสินใจที่ใช้คำพูดที่ว่า speed to market เนี่ยต้องเร่งทำให้เร็วเพราะเราไม่ได้อยู่คนเดียวในเวทีโลก เรามีหลายชาติในอาเซียนที่แข่งขันกับเราอยู่ที่ต้องการดึงดูดแหล่งลงทุนดึงดูดนักลงทุนเข้ามาในประเทศเขาเพราะฉะนั้นการตัดสินใจต้องใส่ใจให้ดีให้เฉียบขาดให้ฉับไว
แต่ประเทศไม่ใช่ธุรกิจตัดสินใจเร็วมีสิทธิ์พังได้นะครับ
ฉับพลัน ก็อย่างที่ผมบอกไงกลับไปเรื่องเดิมที่ผมบอกว่าถ้าตัดสินใจแล้วเนี่ยมันเกิดผิดพลาดไปเนี่ยเราแค่ ถลอกนิดหน่อยแต่
ดีกว่าไม่ทำอะไรเลย
ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยเพราะความเสียหายจะสูงกว่าการตัดสินใจอย่างไรอะไรก็ตามทีเนี่ยเสาหลักทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นสถาบันทหารสถาบันข้าราชการนักธุรกิจ ประชาชนเราต้องมาชั่งดูให้ดีว่าเหมาะสมหรือเปล่าที่เราจะเดินไปข้างหน้า
ตรงนี้หรือเปล่าเลยเป็นคิดว่ามัน right timing หรือเวลาที่เหมาะสมที่คุณเศรษฐาตัดสินใจว่าต้องมาทำงานกัน
สามสิบกว่าปีที่ผ่านมาผมมั่นใจว่าผมสามารถ วิเคราะห์ได้ว่าอะไรควรทำ อะไรไม่ควรทำ
ดังนั้นถ้าเกิดคุณเศรษฐาเป็นนายกนี่คือสไตล์การบริหารประเทศ
ชัดเจนครับเข้าถึงได้ ตัดสินใจเฉียบพลันทันไวผมเองผมต้องไปฟังปัญหาของพี่น้องประชาชนโดยตลอดผมว่าถ้าเกิดนายกรัฐมนตรีที่มาจากพรรคเพื่อไทย เราจะลงพื้นที่อย่างสม่ำเสมอ กลับไปเช็คตลอดเวลาว่านโยบายของเราเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างจะได้ไม่ต้องฟังจากเลขา ผู้ช่วย ในที่สุดก็ได้ยินแต่เสียงที่ตัวเองอยากได้ยินทำให้ตัวเองหลงระเริงกับสิ่งที่ตัวเองทำอยู่แต่การที่คุณลงไปตัดขั้นตอนของตัวกลางตัวกลางนี่คือไม่ว่าจะเป็นสสหรือผู้ช่วยหรือเลขาก็ตามทีลงไปฟังจากปากพี่น้องประชาชนจริงๆแล้วเนี่ย นั่นแหละคุณจะได้ความจริง บางเสียงที่คุณได้ยินอาจเป็นเสียงที่คุณไม่อยากได้ยินแต่เป็นเสียงที่ประเสริฐที่สุดผมไม่บอกว่าจริงนะแก่นสารของตัวตนน่ะคุณต้องอยากได้ยินเสียงที่คุณอาจจะไม่อยากได้ยินบ้างเพื่อเป็นการกระตุ้นให้คุณต้องกลับมาดูภาพใหญ่เป็นเสียงที่คุณเอากลับมาแล้วก็บวกกับเสียงที่คุณได้ยินมา แล้วก็หล่อหลอมปรับปรุงแต่งเติมนโยบายใหม่เพื่อให้กับพี่น้องประชาชน